คุณลนไพลิศ
คุณรนไพลิศครับถามว่า
ถามว่าสวัสดีครับเล่นแขนทุกวัน
สวัสดีครับ
เล่นแขนทุกวันกล้ามจะโตไหมครับ
ไม่โตครับ ถ้าอยากจะเล่นเพื่อให้มัน firm นะครับ เล่นทุกวันได้ แต่ถ้าอยากจะให้มันโตนะครับ กล้ามเนื้อ มัดนั้นนะครับจะซ่อมแซมตัวเอง ใช้เวลา2วันหรือ 4-8 ชั่วโมงครับเพราะนั้นก็ ถ้าวันนี้เล่นหน้าแขนไปแล้ว อีก2วันถึงจะกลับมาเล่นใหม่ได้นะครับก็นั่นคือวิธีการสร้างกล้ามเนื้อให้โตขึ้น นั่นคือการสร้างกล้ามเนื้อให้มีเพิ่มขึ้นนะครับไม่สามารถเล่นทุกวันได้ครับ แต่น้ำหนักที่เล่นต้องหนักพอที่จะไปทำให้เซลล์กล้ามเนื้อมันขยายนะครับ
คนนี้ชื่ออ่านยากมาก
มาฮะ
ผมเรียกคุณ ปุญญคามแล้วกันน่าจะนามสกุลเขาชื่อเขาอ่านยากมากเขาบอกว่า ผู้ชายเยอะนะวันเนี้ย
ครับ
เขาบอกว่าผม diet low carb
อ่า
บวก IF
อ่า
16/8 ทำมาได้2 เดือนแล้ว
ครับ
ถ้าผมต้องการเพิ่มกล้ามด้วยวิธีนี้ไปเรื่อยๆดีไหมครับ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
เขาบอกเขากินโปรตีน2 เท่าของตัวเองครับ
โปรตีน2เท่าก็จริงแต่ว่าน้ำหนักมันจะไม่ขึ้น คือ carb มันจะต้องถึงด้วย แล้วชั่วโมงการกินมันจะต้องได้ด้วยถ้าทำ IF คือไปตัดชั่วโมงกินก็คือไม่ได้ครับไม่ได้ครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงลดน้ำหนักแล้วก็จะทำให้หุ่น firm อันนี้สามารถทำได้ แต่ถ้าจะทำแบบนี้แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อไปด้วยหรือเพิ่มกล้ามเนื้อนะไม่สามารถทำได้นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ1แป้งจะต้อง ถึง เพียงพอต่อวัน โปรตีนกินดีอยู่แล้วนะครับ วิตามินและเกลือแร่ แล้วก็ ไขมันดีแล้วก็ปริมาณน้ำ แล้วก็ช่วงเวลา ที่ทานนะครับ ทุกๆ3หรือ4ชั่วโมงต้องกินเพราะฉะนั้นถ้าไปทำ IF ก็คือตัดละ นะครับมันหายไปช่วงหนึ่งแล้ว การสร้างกล้ามเนื้อมันจะไม่ได้นะครับมันจะไม่ได้อันนี้จริงๆจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าผมแนะนำอย่างนี้นะ ช่วงนี้ สร้างกล้ามเนื้อ นะครับกินอาหารให้พอดี เท่าที่ร่างกายต้องการแล้วก็เล่นเต็มที่ น้ำหนักจะขึ้นบ้างไม่เป็นไรไขมันจะเพิ่มบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปลีนทีเดียวให้มันสวยๆเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะแบบคุม carb ไปด้วยทำ IF ไปด้วยแล้วก็อยากจะสร้างกล้ามเนื้อไปด้วยเนี่ยโอ้โห มันสวนกันนะครับมันสวนกันมันจะไม่ได้นะครับมันจะไม่ได้นะครับผมมันอาจจะยินลีนแกนแกน เขาเรียกว่าแกนนะครับภาษาสมัยก่อนก็คือว่าเล่นหนักแต่ไม่กิน มันก็จะชัดๆแกนแกนไม่โตสักที
ไม่โต
ไม่โตสักทีมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมว่าแนะนำว่าให้เลือก บิวก่อนแล้วค่อยมาลีนทีหลังนะครับก็ทำอย่างนั้นมันก็จะแน่นอนกว่าจะเห็นผลชัดเจนมากกว่าครับ